สวัสดีครับนี่ผู้ช่อง
เพชรภูมิสายเกมโนหนึ่ง
แล้วครับวันนี้ผมจะพาทุกคนมามาสอนทุกคนมาหาเพชรนะครับ เพชรอันนี้เราสามารถไปแลกของได้เยอะมาก
ใช่
เดี๋ยวผมพาไปดีที่แรกนะครับ อย่างแรกเราต้องกดไปที่กิจกรรมนะครับ แล้วกดอันที่สามนะครับ
กิจกรรมตรงไหนครับ
นี่ครับกิจกรรมตรงนี้ครับ
กิจกรรม
แล้วกดอันที่สามนะครับ แล้วกดไออันที่สามกดอันที่สองร้านค้าเพชรม่วงครับ แล้วกดลงไปครับ นี่ครับ <coughs> อันนี้ นะครับ แล้วกดลงไปมันจะมีของให้ อันนี้ครับ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า ตอนนี้ไม่รู้เท่าไหร่แล้วนะ มันเป็น airboard นะครับ airboard อยู่นะ airboard หาย
ไปเลยดิ
นี่ airboard ครับเมื่อกี้นี่แต่จำไม่ได้นะอันนี้เท่าไหร่
ไปเลย
แต่ผมจะไปสอนหานะครับ ไป ลุย
ฉันเป็น
แล้วตรงนี้ก็มีกิจกรรมใหม่นะครับ นานแล้วแหละ โทเค็นหิมะครับ เก็บโทเค็นหิมะได้ของได้ชุดได้ไอบอลด้วยนะครับ
จำได้เราเคยเก็บเธอแค่หนีมานี่นะ
เอาจะเล่นให้ชนะก็ได้ไม่ชนะก็ได้ครับ มันจะเพิ่มให้เยอะดีแต่ถ้าแต่ถ้าเล่นชนะนะแบบบูย่าเลยครับ มันก็จะเพิ่มเยอะหน่อย และบางบางชิ้นนะครับ เพชรอ่ะเขามันต้องใช้เพชรของจริงนะครับไม่ใช่เพชรไม่ใช่เพชรที่เก็บจาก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 ในการเล่นเกมนะไม่ใช่ โอ้โหคนแก่เยอะมาก ประมาณแบบเก้าเพชรแค่นี้แหละเก้าเพชร ก็อยากซื้อใครมีเพชรก็ถ้าอยากซื้ออันนี้ถ้ามาไม่ทันก็ซื้อได้นะครับ มีของเติมด้วยแต่เขาแจกฟรี ในราคาเก้าเก้าร้อยเก้าสิบเก้านะครับ
ลงดิ
เฮ้ย แต่ตรงนี้หว่าทุกคน โอ้โหเต็มเลยทุกคน ไหวเปล่า
ไม่ไหว
ไหว
ไม่ไหว
ไม่ไหวแล้วทุกไหว โอ้ มันเยอะอะไรขนาดนั้นอ่ะ
เออ
ครึ่งแมปได้
โอ้โหมันใกล้มือด้วย
หนีก่อนครับ
มันระเบิด เอ้ยเจอที่ไปก่อน
ตายปะล่ะ
ยังยัง ไม่ได้ยังไม่ได้ เอ๊ะเจอเจอไหม
เกือบ
เอ๊ะไม่เห็นไม่เห็นเจอ ตรงนี้
มีก่อนเดี๋ยวครับรออะไรอ่ะ อุ้ยอุ้ยดูหลังผมอ่ะ บุมหลัง เรียบร้อยบุม
หลังหลัง
น้องก็เล่นกาก โอ้โหกำลังรถเพื่อชื่อ อ่า คลิปนี้ก็จะไวมาก เนี่ยครับมันจะได้มา แต่เราได้น้อยแรงถ้าเราเล่นน้อยแรง มันก็จับไม่ได้ ต้องเล่นใหม่อีกรอบนะครับ ให้มันได้ รอบนี้มันตายไวแรงครับมันตายมันตาย มันตายไวโคตรมันเลยไม่ได้ครับ <coughs> ตายแล้วมัน ไม่ได้ครับ
เดี๋ยว ทำแบบไปได้จะตาย ให้เธอเดียวให้เธอ
ทุกคนก็งงนะว่าที่นี่ที่ไหน
ใจ วันแบบไหน
ฟังเสียงนะครับเงียบก่อน
คนใจ ไม่ออก คนนี้
นี่คือบ้านไม้นะครับ
ชอบ
มันที่บ้านไม้ บ้านไม้แบบ ไม่เชื่อไม้นะ แต่เธอต้องมา
กินแบดแบดบอยเธอมากินกับผู้ชายแบดบอยส่ง
มาแล้วครับตรงนี้ครับ อันนี้ผมจะเปลี่ยนที่ลงบ้างนะ ตรงไหนนี่
เอาที่เดิม
ไม่เอาตาย
ไม่ตาย
แล้วรอบที่เราคือไม่ตายใช่ไหมเนี่ย
ใช่
<laughs> นี่ผมแจกรหัสไปแล้วครับแต่เขาให้ผมมาอีกรอบ ถ้าผู้ติดตามสองร้อยเอ้ยถ้าผู้ติดตาม ห้าร้อยอ่ะผมจะมาแจกใหม่ เพราะตอนนี้มัน ผู้ติดตามมันเร่งขึ้นรัวๆเลยครับ ดูห้าร้อยแจกใหม่ห้าร้อยห้าร้อย ก็รีบกดติดตามมานะครับ ต้องรีบก่อน เน็ตนะครับเริ่มเน็ตมาอีกแล้วนะครับเริ่มมาก็เน็ตเริ่มมาอีกแล้ว เมื่อกี้แดงเลยนะครับ
แต่ผมไม่แดงว่าผม สายฟรี
เก็บของแบบชิลสบายเลยครับ
ไปแล้ว บ๊ายบาย
ไปไหนแล้ว
ไปไปกินเล่น
วันนี้มันก็ดีดีสำหรับหนึ่งเลยนะครับ น้ำฟาร์มของค่อยเข้าไปน่าจะดีสุดแล้ว ตรงนี้มีคนเคยเก็บนะ ว่าหน้าเราต้องมีคน
ใช่ มีก็มาดิ
ภูมิระวังนะ แอร์ดอกพับผัวภูมิเดี๋ยว อ่าเห็นไหมล่ะ
มาไปแจกนี้ได้
ข้างมีคน
แจกนี้ได้
เห็นในแมปแล้วข้างมีคน นี่แบบแอบๆนะครับ ยี่ปืนแหละ ออสกา ออสกาก็ได้ กระโดดไปครับ
ไปไหน นี่ไหนนี่
ด้านบน
นี่คือรถถึงน้องบน
โอ้โห
นี่ภูมิ
น่ะคนยิงแล้วน่ะนะบอกแล้วน่ะ
เออถอยเดินถอย ล่างล่างภูมิ
ร่างบูมเหรอ
ใช่ล่างภูมิเลย
ไม่เห็น
วางให้พอเนี่ย
รอยบูม ไม่เห็นละ
แม่ดู
เห็นแล้วเห็นละ เฮ้ย
เฮ้ยตะกิ้ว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 
อุ้ยมันมาโอ้ย อู้ดูมันดิทุกคน
อ๋อพี่โต
โอ้มันโดดลงมา คาหัวเลย
นี่
จริงๆมันได้นะครับแต่ แต่บางทีถ้าเราเออยิงน้อยมันก็ไม่ได้แบบผมนี่แหละ ไม่ได้อีกแล้วเนี่ยเอ้ยหรือเมื่อกี้ได้ปะ ไปดูกันหนึ่ง ได้ไม่ได้ เมื่อกี้ ไม่ได้นะครับ แปลว่าเราต้องยิงเยอะๆก่อนนะครับว่าเราต้องอยู่แบบเกือบประมาณครึ่งคนผ่านไปก่อนว่าเราจะต้องได้นะครับนี่ฝากไว้แค่นี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่องเพชรภูมิสายเกมนั่นกันด้วยครับบ๊ายบายสวัสดีครับ